ถ้าช่วงที่ผ่านมาใครได้ลองไถฟีดโซเชียลมีเดียฝั่งกัมพูชา อาจจะเจอเรื่องร้อนเรื่องหนึ่งนะครับ พาดหัวกันตัวโตๆเลยว่า กองทัพเรือไทยส่งเรือรบบุกเกาะกง
ใช่ค่ะ แค่เห็นพาดหัวก็ตกใจแล้วนะคะ
แค่เห็นประโยคนี้ก็ต้องหยุดแล้วนะครับว่าเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ตรงชายแดนทางทะเลไทยกัมพูชา ที่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นแค่ภารกิจปกติของกองทัพเรือ
แต่กลับสร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงในฝั่งเพื่อนบ้านเรา
ครับ แล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาคุยแคะแก่เก่ากันวันนี้ ก็มาจากการวิเคราะห์ข่าวในคลิปวิดีโอของช่อง Sniper News ครับ
ค่ะ ซึ่งเราจะมาสำรวจกันว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ทำไมเรื่องเดียวกันถึงมองกันไปคนละขั้วแบบนี้
แล้วเบื้องหลังความตึงเครียดครั้งนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
คือภาพรวมใหญ่ ๆ ของเรื่องนี้นะคะ ก็คือกองทัพเรือไทยส่งเรือรบไปสองลำ
สองลำนะครับ
ใช่ ไปปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ที่ไทยเรายืนยันว่าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะ หรือ อี อี แซด ของเรา แต่ในมุมมองของกัมพูชาเนี่ย การปรากฏตัวของเรือรบเราคือการรุกล้ำอธิปไตยอย่างชัดเจนเลย
โอ้โห คือมองคนละเรื่องกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเรือสองลำ แต่มันเป็นเหมือนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้เราเห็น มันสะท้อนปัญหาเขตแดนทางทะเลที่ยังตกลงกันไม่ได้มาอย่างยาวนาน
อืม
และที่สำคัญคือมันเผยให้เห็นความแตกต่างของแสนยานุภาพทางทหารระหว่างสองประเทศแบบที่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ
แค่เกริ่นมาก็น่าสนใจแล้วครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือกองทัพเรือไทย ส่งเรือรบสองลำ คือเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์กับเรือหลวงเทพา
พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนอีกหนึ่งลำ
ครับ ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผิน มันก็คืองาน routine ของกองทัพเรือใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ แล้วทำไมภารกิจที่ดูปกติขนาดนี้ ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้
คือถ้าดูตามวัตถุประสงค์อย่างเป็นทางการนะคะ ภารกิจนี้ก็คือการปฏิบัติการเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของเรา ซึ่งก็เป็นหน้าที่ปกติของกองทัพเรืออยู่แล้ว
ครับ ก็คือการป้องกันการรุกล้ำน่านน้ำของเรือต่างชาติด้วย
ถูกต้องค่ะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากเพจ Facebook ทางการของเรือหลวงเทพาเองเลย คือเพจ เอช ที เอ็ม เอส เทพา ห้าสองห้า เขาโพสต์ข้อความหลังเสร็จสิ้นภารกิจ เปรียบเทียบเรือรบทั้งสองลำว่าเป็นเหมือนกำแพงเหล็ก
กำแพงเหล็กเลยเหรอครับ ใช้คำได้เห็นภาพมาก
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ภาษาที่ทรงพลังมาก ในโพสต์ยังระบุด้วยว่ามีเรดาร์ที่สแกนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีระบบอาวุธที่พร้อมปฏิบัติการเต็มกำลัง
อื อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ถึงความพร้อมรบในการปกป้องพื้นที่ มันไม่ใช่แค่การไปลอยลำเฉยๆ แต่เป็นการไปเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมและเราเอาจริงค่ะ
สัญญาณที่ชัดเจนฝั่งเรา แต่ฝั่งกัมพูชากลับรับสารไปอีกแบบเลยนะครับ เขาไม่ได้มองว่านี่คือการปกป้องพื้นที่ แต่เขามองว่านี่คือการบุกรุกเต็มๆ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เรื่องมันซับซ้อนขึ้นมาทันที
คือต่างฝ่ายต่างมีแผนที่คนละฉบับกันเลย ประเด็นคือพื้นที่ตรงนั้นเป็นของใครกันแน่ ฝั่งกัมพูชานี่เขาอ้างว่าเรือรบของเราบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่ใหญ่ถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมด ถ้าเราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้เราต้องมองแผนที่จากมุมของทั้งสองฝ่ายเลย เริ่มจากฝั่งกัมพูชาก่อน
ครับ
เขาอ้างอิงจากการลากเส้นตรงจากหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม บนบก ผ่ากลางเกาะกูดลงไปในทะเลเลยค่ะ โดยใช้แผนที่ที่ผนวกกับสนธิสัญญาที่ทำกับฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวนะครับ คือเขาลากเส้นตรงดิ่งลงมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประกอบกับอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปี หนึ่งเก้าแปดสอง หรือ ยู เอ็น Clause ซึ่งถ้าใช้หลักการของกัมพูชา ก็ต้องยอมรับว่าเรือรบของเราอยู่ในน่านน้ำที่เขาอ้างสิทธิ์จริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ภาพเหมือนเรากำลังแบ่งเค้กแล้วเขาบอกว่าต้องลากเส้นแบ่งตรงๆลงมาเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ตามหลักสากลที่เรายึดถือ บอกว่าการแบ่งแบบนั้นมันไม่ยุติธรรม โดยเฉพาะเมื่อภูมิประเทศมันซับซ้อน
แล้วจุดยืนของฝั่งไทยล่ะครับ เราก็คงไม่ได้ยอมรับการลากเส้นตรงๆแบบนั้น
แน่นอนค่ะ จุดยืนของไทยคือการยึดตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าด้วยการแบ่งเขตทางทะเล ซึ่งมันซับซ้อนกว่าการลากเส้นตรงดิ่งลงมามาก
ครับ
มันต้องคำนึงถึงแนวชายฝั่งกอ แก่งต่างๆ แล้วก็ใช้หลักการที่เรียกว่าเส้นมัธยะ หรือหลักความเสมอภาค ซึ่งเมื่อลากตามแนวทางนี้ พื้นที่ที่เรือหลวงของเราไปลาดตระเวน ก็จะอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทยอย่างชัดเจน
อืม
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ แหล่งข้อมูลระบุว่า ในอดีตพื้นที่นี้เคยมีการลาดตระเวนร่วมกันระหว่างสองประเทศมาก่อนด้วยซ้ำค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ซึ่งอาจจะหมายความว่าในระดับรัฐบาลอาจจะมีความเข้าใจตรงกันในระดับหนึ่ง แต่ความเข้าใจของประชาชนทั่วไปอาจเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง
แล้วพื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรที่ว่านี้มันสำคัญขนาดไหนครับทำไมถึงไม่มีใครยอมใครเลย มันเป็นแค่เส้นบนแผนที่หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
โอ้โห คำถามดีมากเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันลึกกว่าแค่การกระทบกระทั่งกันทางทหาร เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นเขตแดน
แต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลในบริเวณนั้น
ถูกต้องค่ะ พื้นที่ทับซ้อนตรงเนี้ยเป็นที่รู้กันในแวดวงพลังงานว่า อาจมีแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันสำรองอยู่มหาศาล
โอ้โห พอมีเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
จากเรื่องของศักดิ์ศรีและอธิปไตย กลายเป็นเรื่องปากท้องและอนาคตของประเทศไปเลย
ใช่ค่ะ มันคือเกมที่เดิมพันสูงมาก นี่จึงไม่ใช่แค่การปกป้องพรมแดนสีน้ำเงิน แต่มันคือการปกป้องขุมทรัพย์ที่อาจจะอยู่ข้างใต้ด้วย และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมปฏิกิริยาจากฝั่งกัมพูชาถึงได้รุนแรงขนาดนี้
ซึ่งปฏิกิริยานั้นก็ระเบิดออกมาในโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะในพื้นที่เกาะกงที่อยู่ติดกับพื้นที่พิพาท
ค่ะ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงมาก
มีการตั้งคำถามที่น่าสนใจมาก ยังเป็นกองทัพเรือของตัวเอง ประมาณว่าไทยส่งเรือรบมาถึงสองลำ แล้วกองทัพเรือกัมพูชาทำอะไรอยู่
ทำไมไม่ส่งเรือออกไปเผชิญหน้าเลยแบบนั้นเลยนะคะ
ปล่อยให้เขามารังแกเราถึงในบ้านได้ยังไง คือใช้คำค่อนข้างแรงเลย
คือถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกชั้นนะคะ เหตุการณ์นี้มันไปสะกิดแผลเก่า แล้วก็จุดประเด็นการเมืองภายในของกัมพูชาขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ มีเรื่องการเมืองภายในด้วย
ค่ะ มีการวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นความพยายามของฝ่ายค้านที่ต้องการจะปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาเพื่อโจมตีรัฐบาล คือประเด็นเรื่องเขตแดนกับไทยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ปลุกกระแสชาตินิยมในกัมพูชาได้ง่ายที่สุดเสมอมาค่ะ
หมายความว่าใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือในการโจมตีกันเองภายในประเทศ ว่ารัฐบาลไม่ปกป้องผลประโยชน์ชาติได้ดีพอ
ถูกต้องค่ะ มีการเปรียบเทียบไปถึงกรณีพิพาททางทะเลในที่อื่น ๆ ของโลกเลยนะ
อย่างเช่นที่ไหนครับ
เช่น การเผชิญหน้าระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนในทะเลจีนใต้ หรือกระทั่งการที่อิหร่านใช้กองเรือเร็วขนาดเล็ก เข้าต่อกรกับเรือรบขนาดมหึมาของสหรัฐอเมริกา เพื่อกดดันกองทัพเรือของตัวเองว่าทำไมนิ่งเฉย
โห ไปถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะ มีการกล่าวหาว่ากองทัพเรือกัมพูชาสิ้นเปลืองงบประมาณ แล้วก็ไม่กล้าหาญพอ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจบางอย่างที่อาจมีอยู่แล้วในสังคมของเขา และเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้มันปะทุขึ้นมาอย่างชัดเจน
แต่ถ้าเราลองมองจากมุมของชาวประมงกัมพูชาในเกาะกงนะครับ การเห็นเรือรบขนาดใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามแบบนี้ เข้ามาในพื้นที่ที่เขาทำมาหากินมาตลอดชีวิต ต่อให้ในทางกฎหมายจะถูกฝั่งเรา แต่ในทางความรู้สึกมันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าถูกคุกคาม
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และต้องยอมรับว่าความรู้สึกของคนในพื้นที่เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
ครับ ไม่ว่าเส้นเขตแดนที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไร ภาพของเรือรบที่ทันสมัย มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ซึ่งมันสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงได้ง่ายมาก และความรู้สึกนี้แหละค่ะ ที่ถูกนักการเมืองนำไปใช้ขยายผลต่อได้ง่ายที่สุด
นั่นสินะครับ ซึ่งมันก็โยงมาถึงคำถามสำคัญที่ชาวเน็ตกัมพูชาถามกันเองเลยว่า แล้วทำไมกองทัพเรือของเขาถึงนิ่งเฉย
อืม คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความกล้าหาญ แต่อยู่ที่ศักยภาพของเรือรบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันนี่ถึงกับบอกว่า แค่เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ลำเดียว ก็ทันสมัยกว่าเรือรบทั้งกองเรือของกัมพูชารวมกันเสียอีก
ใช่ค่ะ และนี่คือความจริงที่ค่อนข้างโหดร้ายในโลกของยุทธศาสตร์การทหาร ความแตกต่างทางเทคโนโลยีมันมีผลอย่างมหาศาลเลย
ครับ
เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์เป็นเรือตรวจการไกลฝั่งที่ประเทศไทยต่อขึ้นเองนะคะ จัดว่าเป็นเรือที่มีความทันสมัยสูงมาก แต่หัวใจสำคัญที่ทำให้เรือลำนี้เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง คือระบบอาวุธที่ติดตั้งอยู่บนเรือ
มาถึงไฮไลท์ละ อาวุธที่ว่าคืออะไรครับ
อาวุธชิ้นสำคัญที่สุดคือขีปนาวุธต่อต้านเรือรบฮาพูนบล็อก สอง จำนวน สอง ลูกค่ะ
โห ฮาพูนเลยเหรอครับ นี่มันเอ่อของที่กองทัพเรือใหญ่ๆ ชั้นนำทั่วโลกเขาใช้กันเลยนี่ครับ
ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญคือเป็นรุ่นบล็อก สอง ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาแล้ว มีความแม่นยำสูงและมีระยะยิงไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร คือยิงได้จากนอกระยะสายตาเลย
ถูกต้องค่ะ หมายความว่าเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้จากระยะที่ปลอดภัยจากอาวุธของฝ่ายตรงข้าม ในแหล่งข้อมูลถึงกับใช้คำพูดที่เห็นภาพชัดเจนมากว่า แค่กดปุ่มโป้งเดียว เรือกัมพูชาจมหนึ่งลำที่เหลือก็ไม่กล้ามาแล้ว
อืม ฟังดูรุนแรง แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าจริง
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและอำนาจการยิงที่ชัดเจนมาก
ๆ แล้วเรือหลวงเทพาที่ไปด้วยกันล่ะครับ มีบทบาทอะไรแค่ไปเป็นเพื่อนหรือครับ
ไม่ใช่แค่ไปเป็นเพื่อนค่ะ การจัดกำลังแบบนี้ฉลาดมาก เรือหลวงเทพาเป็นเรือตรวจการปืน
อ๋อ
ค่ะ แม้จะไม่มีขีปนาวุธพิสัยไกลแบบฮาพูน แต่ปืนใหญ่หลักขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรของมัน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรับมือภัยคุกคามระยะไกล เช่นเรือเร็วของฝ่ายตรงข้าม หรือการยิงเตือน
เป็นการจัดทัพที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ คือมีทั้งค้อนหนักอย่างฮาพูน ไว้ป้องปรามแต่ไกล แล้วก็มีดาบสั้นอย่างปืนใหญ่ของเรือหลวงเทพา ไว้ป้องกันตัวในระยะประชิด
ใช่ค่ะ เป็นการจัดทีมที่ครบเครื่องมาก
สรุปได้ว่าความแตกต่างอย่างมหาศาลทางเทคโนโลยีและอาวุธนี้แหละ คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม่มีการตอบโต้ทางทหารจากฝั่งกัมพูชา
ถูกต้องค่ะ เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้ามีการปะทะเกิดขึ้น ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร มันคือสิ่งที่เรียกว่าการป้องปราม หรือ deterrence
อืม
คือการแสดงแสนยานุภาพที่เหนือกว่าจนอีกฝ่ายไม่กล้าที่จะเริ่มใช้กำลัง เพราะรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร การส่งเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ไปในพื้นที่ จึงไม่ใช่แค่การลาดตระเวน แต่เป็นการส่งสารที่ชัดเจน โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำค่ะ
เอาล่ะครับ เรามาลองประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดกันอีกครั้ง จากภารกิจลาดตระเวนปกติของกองทัพเรือไทย กลายเป็นประเด็นร้อนเรื่องการบุกรุกในสายตาของชาวกัมพูชา
ค่ะ เพราะปัญหาเขตแดนทับซ้อนที่ยังคาราคาซังกันอยู่
ซึ่งเบื้องหลังพื้นที่ทับซ้อนนั้นมีเดิมพันเป็นขุมทรัพย์พลังงานมหาศาล
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้ได้จุดกระแสชาตินิยมและวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองภายในของกัมพูชาอย่างรุนแรง และท้ายที่สุดก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงความแตกต่างอย่างมหาศาลของศักยภาพกองทัพเรือของทั้งสองฝ่าย และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราในภาพใหญ่ครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ เหตุการณ์นี้มันบอกเราหลายอย่างมาก อย่างแรกคือปัญหาเขตแดนทางทะเลเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และพร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อตราบใดที่ยังไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจน
ครับ
อย่างที่สองคือ อิทธิพลของโซเชียลมีเดียในยุคนี้มันน่ากลัวมาก มันสามารถปลุกกระแสชาตินิยมให้ลุกลามได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง และอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดที่บานปลายได้
จริงด้วยครับ
และอย่างที่สามซึ่งสำคัญที่สุดคือ มันแสดงให้เห็นถึงบทบาทของความพร้อมรบทางทหาร ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการป้องปราม เพื่อยืนยันสิทธิ์ของเรา โดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดการปะทะกันจริง ๆ เลยด้วยซ้ำค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เน้นไปที่แสนยานุภาพทางทหารเป็นหลักนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากในมิติของการเผชิญหน้า แต่ก็น่าคิดต่อไปว่า ในขณะที่อำนาจทางการทหารทำหน้าที่เป็นการป้องปรามอย่างชัดเจนในกรณีนี้ อะไรคือแนวทางอื่นที่ไม่ใช่การใช้กำลังในการแก้ไขข้อพิพาททางทะเลที่ยืดเยื้อและมีผลประโยชน์มหาศาลเป็นเดิมพันแบบนี้ และหากปุ่มยิงขีปนาวุธไม่เคยถูกกดจริงๆ ใครคือผู้ชนะในเกมแห่งการเผชิญหน้านี้ในระยะยาว คนที่ชนะคือฝ่ายที่มีเรือรบที่ใหญ่กว่า หรือคือฝ่ายที่สามารถเปลี่ยนความขัดแย้ง ให้กลายเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจได้สำเร็จ นี่คือคำถามที่น่าจะยังคงอยู่กับเราไปอีกนานครับ